อีกหนึ่งเกมสยองขวัญในยุคเครื่อง playstation สอง ที่หากว่าพูดถึงเกมอย่าง Rule of Rose เกมนี้มันก็จะต้องเป็นอีกเกมหนึ่งที่ทุกคนนั้นจะนึกถึง นั่นก็คือ Haunting Ground เรื่องราวของฟิโอนากับน้องหมาฮิวอี้ที่ต้องผจญภัยร้ายภายในปราสาทสุดหลอน สถานที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่จ้องจะทำร้ายเธอ หรือต้องการจะจับเธอมาทำอะไรบางอย่าง ปริศนาของเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไร เราไปรับชมกันครับ วิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม ในโลกที่มีเรื่องราวของนักเล่นแร่แปรธาตุมีสองสิ่งที่ถูกกล่าวถึง อย่างแรกก็คือโฮมูนครูสหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุมันจะคล้ายกับการโคลนนิ่งมนุษย์ขึ้นมา และอย่างที่สองนั่นก็คืออาซอสที่บางครั้งมันก็จะถูกเรียกว่าหินนักปราชญ์อาซอสนั้นเปรียบเสมือนแก่นแท้ของชีวิต หรืออาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนจิตวิญญาณ แม้ว่าจะมีการพูดถึงชื่อของมันว่าหินนักปราชญ์แต่บางเบาะแสก็อาจจะพอระบุได้ว่าอาซอสนั้นเป็นของเหลวที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายมนุษย์ ทั้งมนุษย์ทั่วไป หรือจะเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งเรื่องราวในเกมนี้มันก็จะมีใจความสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาซอสและโฮมูนครูสซึ่งมันก็ยังคงมีปริศนาและสิ่งที่เรายังรู้ไม่หมดเกี่ยวกับอาซอสรวมถึงเรื่องของโฮมูนครูสและเบื้องหลังของแผนการชั่วร้ายที่ได้นำพาตัวเอกอย่างฟิโอนาต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกไล่ล่า เรื่องราวในเกมได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อ Fiona Belli ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในขณะที่เธอนั่งรถไปกับพ่อแม่ของเธอ Ugo Belli และ Ayla Belli แม้ว่าเธอจะจำได้ว่าเธอนั้นประสบอุบัติเหตุแต่ความทรงจำของเรื่องราวทั้งหมดมันก็ยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักเธอได้ตื่นขึ้นมาภายในห้องใต้ดินของปราสาทโดยมีกรงที่ขังเธอเอาไว้แต่เนื่องจากว่ากรงนั้นมันไม่ได้ถูกล็อกเธอจึงสามารถที่จะออกมาได้แต่ก่อนที่จะออกไปเธอก็ได้เจอกับสุนัขตัวหนึ่งด้วยความที่มันมีท่าทางเหมือนกำลังหลบหนีหรือซ่อนตัวจากอะไรบางอย่างพอมันได้เห็นฟิโอนามันก็เลยเห่าใส่และวิ่งหนีหายไปฟิโอนาได้เดินขึ้นมาด้านบนโดยสถานที่ที่เธออยู่ในตอนนี้มันก็คือปราสาทลึกลับหลังใหญ่เธอได้เดินสำรวจไปรอบๆด้วยความสงสัยและคำถามที่มากมายภายในหัวหลังจากเกิดอุบัติเหตุมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชายคนที่เธอเห็นในความทรงจำเขาเป็นใครและทำไมเธอถึงต้องถูกจับตัวมาที่ปราสาทนี้เมื่อฟิโอนาเดินมาถึงห้องนอนเธอก็ได้รับการต้อนรับจาก Deniella สาวใช้ของปราสาทเธอได้มอบเสื้อผ้าให้กับฟิโอนาแต่ยังไม่ทันที่ฟิโอนาจะได้ถามสิ่งที่เธอสงสัย Deniella กลับหายไปแล้วฟิโอนาได้เดินสำรวจรอบๆปราสาทและเธอก็ได้เจอกับ Debilitas ชายหลังค่อมที่ดูจะไม่ปกติเขาเชื่อว่าฟิโอนาก็คือตุ๊กตาของเล่นใหม่ของเขาเขาจึงพยายามวิ่งไล่จับเธอเดบิจะกลายมาเป็นผู้ล่าคนแรกภายในเกมสิ่งที่ฟิโอนาทำได้ก็มีเพียงการหลบซ่อนตัวและพยายามระวังสิ่งต่างๆรอบตัวซึ่งในบางครั้งในการเดินสำรวจภายในปราสาทอาจจะทำให้เธอไปเจอเข้ากับเดบิแต่หลังจากที่ฟิโอนาได้หลบหนีจนมาถึงห้องที่เต็มไปด้วยเครื่องดนตรีเสียงปริศนาก็ได้ตะโกนให้เดบิหยุดเสียงนั้นบอกว่าเขาก็คือเจ้าของปราสาทหลังนี้มันเป็นปราสาทของตระกูลเบลลี่ซึ่งฟิโอนาก็ถือเป็นทายาทของตระกูลนี้แถมเขายังให้ฟิโอนาเปิดสิ่งที่อยู่ใต้ผ้าคลุมเขาบอกว่ามันก็คืออนาคตของฟิโอนาที่อยู่ในสภาพของการตั้งครรภ์ทำให้ฟิโอนารู้สึกสับสนมากไปกว่าเดิมเธอรีบหนีออกมาจากห้องนอกเหนือจากภัยร้ายอย่างการไล่ล่าของเดบีเธอยังต้องเจอกับแสงปริศนาลึกลับมันคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มักจะตอบสนองต่ออาซอสซึ่งภายในตัวฟิโอนามันก็มีอาซอสอยู่ด้วยและหากว่าเธอสัมผัสกับมันเข้าฟิโอนาก็จะเกิดอาการรู้สึกตื่นกลัวและมันยังเป็นเหมือนการบอกตำแหน่งของฟิโอนาให้พวกผู้ไล่ล่ามาตามหาตัวเธอได้อีกด้วยหลังจากที่เดินวนเวียนและสำรวจไปรอบๆปราสาทฟิโอนาก็ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่เธอจนมุมจากการไล่ล่าของเดบีแต่จู่ๆเขาก็หยุดชะงักไปทั้งๆที่ข้างหลังของฟิโอนามันกลับไม่มีใครอยู่เลยฟิโอนาเกิดอาการเหนื่อยล้าและเธอก็ได้สลบไปตรงนั้นเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็อยู่ในห้องนอนห้องเดิมของเธอแล้วพร้อมกับได้ยินเสียงของสุนัขที่เธอเคยได้เจอมันก่อนหน้านี้มันดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือเธอจึงรีบลงไปช่วยมันและได้ปล่อยมันไปแต่หลังจากนั้นฟิโอนาที่เจอการไล่ล่าของเดบีเจ้าสุนัขตัวเดิมมันก็ได้กลับมาช่วยเธอเอาไว้มันเป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดและมันก็มีชื่อว่าฮิวอี้โดยมันจะกลายมาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางและคอยช่วยเหลือฟิโอนาในขณะที่ฟิโอนากำลังเดินหน้าต่อไปเธอก็เริ่มเจอกับจดหมายของชายที่ชื่อว่าโลเรนโซดูเหมือนว่าเขาต้องการจะช่วยเหลือและแนะนำเส้นทางการหนีให้กับฟิโอนาซึ่งสุดท้ายแล้วการไล่ล่าของเดบีก็ได้มาถึงจุดสิ้นสุดภายในพื้นที่โบสถ์ของปราสาทฟิโอนาต้องตัดสินใจว่าเธอจะลงมือฆ่าเขาหรือจะพยายามทำให้โคมไฟตกลงมาทับเขาโดยการตัดสินชะตาชีวิตของเดบีมันก็จะมีผลเล็กน้อยกับฉากจบต่างๆที่จะเกิดขึ้นท้ายเกมด้วย หลังจากผ่านพ้นอุปสรรคการไล่ล่าของเดบียังไม่ทันที่ฟิโอนาจะได้พักหายใจ เธอก็ต้องเจอกับ Deniella ซึ่ง Deniella เธอเริ่มรู้สึกอิจฉาในตัวฟิโอนาที่สามารถลิ้มรสอาหารและสามารถสัมผัสถึงความสุขหรือความเจ็บปวดได้ ต่างจากตัวเธอที่ไม่สามารถสัมผัสถึงอะไรได้เลยทำให้เธอต้องการอาซอสที่อยู่ในตัวฟิโอนาเพื่อที่จะได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ จากที่เธอดูจะปกติ เธอก็เริ่มจะคลุ้มคลั่งมากขึ้น จนเธอได้เอาเศษกระจกมาเป็นอาวุธและเริ่มไล่ล่าฟิโอนาเธอได้กลายมาเป็นผู้ไล่ล่าคนที่สองซึ่งในบางช่วงเธอจะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกในขณะที่กำลังวิ่งไล่ล่าฟิโอนามันทำให้เธอหยุดชะงักและกรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจ เนื่องจากว่าเธอไม่ชอบตัวเองในตอนนี้และต้องการที่จะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ในขณะที่ทำการสำรวจและหลบหนีการไล่ล่าของ Deniella มันก็ได้ทำให้ฟิโอนาต้องเข้าไปในส่วนของปราสาทเก่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เชื่อมกับปราสาทปัจจุบันในระหว่างนั้นฟิโอนามีโอกาสได้เจอกับม้วนฟิล์มที่มันเป็นภาพของตัวเธอเองเธอถูกเฝ้าจับตามองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนในปราสาทแถมเธอยังได้เห็น Deniella ทำตามคำสั่งของชายคนหนึ่งซึ่งความจริงแล้วเขามีชื่อว่า Ricardo เขาคือคนที่พูดคุยกับฟิโอนาก่อนหน้านี้ภายในห้องดนตรีและเมื่อถึงช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับ Deniella เป็นครั้งสุดท้ายเธอจะดูบ้าคลั่งกว่าปกติมากแต่ฟิโอนาและฮิวอี้ก็ช่วยกันต่อสู้จนทำให้กระจกบานใหญ่ด้านบนที่มันตรงกับแสงจันทร์ตกลงมาแทงที่ตัวของ Deniella และมันก็เหมือนกับว่าเธอได้สัมผัสถึงความเจ็บปวดเป็นครั้งแรกมันทำให้เธอยิ้มอย่างมีความสุขก่อนที่จะเสียชีวิต หลังจากจบเรื่องราวของ Deniella ไม่นานหลังจากนั้น Ricardo ผู้ไล่ล่าคนที่สามก็เริ่มออกมาตามล่าฟิโอนาเขาสวมฮูดปิดบังใบหน้าเอาไว้จนเมื่อถึงตอนที่ฟิโอนาต้องหลบหนีเข้าไปในป่าเธอได้เจอกับฮิววี่ที่ได้รับบาดเจ็บและยังต้องหนีจาก Ricardo ไปด้วยและเมื่อฟิโอนาจนมุมเขาก็ได้เปิดเผยใบหน้าของเขาออกมา Ricardo นั้นมีหน้าตาที่คล้ายกับ Ugo พ่อของฟิโอนาเขาบอกว่าตัวเขาเปรียบเสมือนโคลนนิ่งและเขาก็ยังเป็นคนที่ฆ่าพ่อของฟิโอนาด้วยเนื่องจากว่า Ugo แต่เดิมเขาก็คือโฮโมนครูสที่ถูกสร้างขึ้นมาและเขาก็มีอาซอสอยู่ในตัวซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากกว่าโฮโมนครูสตัวอื่นที่ถูกสร้างขึ้นมา Ugo มีภารกิจสำคัญที่สืบทอดต่อมาจากออริโอรัสเบลลี่นักเล่นแร่แปรธาตุในยุคสมัยอดีตผู้เป็นต้นตระกูลของครอบครัวเบลลี่แต่ทว่าตัวของอูโกเขากลับละทิ้งหน้าที่และใช้ชีวิตแบบมนุษย์เขาไปแต่งงานกับไอล่าและให้กำเนิดฟิโอนาออกมาและเมื่อมันเป็นแบบนั้นผู้ที่ทำการสร้างอูโก้ขึ้นมาเขาจึงรู้สึกไม่พอใจจนเขาได้รีบสร้าง Ricardo ขึ้นมาทันทีและสั่งการให้ Ricardo ออกไปตามล่าอูโกหลังจาก Ricardo ลงมือฆ่าอูโก เขาก็ได้ลักพาตัวฟิโอนามาที่ปราสาทแห่งนี้ ข้อมูลมากมายที่ฟิโอนาได้รับ มันทำให้เธอรู้สึกช็อกจนเธอได้หมดสติไปอีกครั้ง Ricardo ได้พาตัวเธอมายังหอคอยกลางแม่น้ำ และที่นี่เขาก็ได้เปิดเผยความสามารถของเขา นั่นก็คือการล่องหน สิ่งที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้ ในตอนที่พยายามจะไล่เดบี ฟิโอนาได้วิ่งหนี จนมาถึงส่วนบนของหอคอย เธอได้เปิดเส้นทางไปยังบ้านหลังใหญ่อีกฝั่ง แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับ Ricardo เป็นครั้งสุดท้าย และด้วยความช่วยเหลือของฮิวอี้ มันก็ทำให้ Ricardo ร่วงลงไปข้างล่าง และน่าจะเสียชีวิตทันที ฟิโอนายังคงเดินหน้าต่อไป เข้าสู่สถานที่ที่ถูกเรียกว่าบ้านแห่งความจริง หรือว่า House of Truth เป็นที่ที่เรื่องราวทั้งหมดจะได้ถูกเปิดเผยออกมา เมื่อเข้ามาในบริเวณบ้านฟิโอนาก็ต้องเจอกับชายชราที่นั่งรถเข็น ซึ่งชื่อของเขาก็คือโลเรนโซเบลลีเขาคือร่างโคลนของออเรโอลัสเบลลีและเป็นผู้ที่สร้างอูโก้และ Ricardo ขึ้นมา โดยที่เป้าหมายของเขา มันก็คืออาซอสที่อยู่ในตัวของอูโก ด้วยความที่ภารกิจอย่างหนึ่งที่เขาได้รับสืบทอดต่อมาจากออเรโอลัส นั่นก็คือการตามหาอาซอสหรือว่าแก่นแท้ของชีวิต เพราะการที่ถูกสร้างมาเป็นร่างโคลนหรือว่าโฮโมนครูสมันจะไม่สามารถกลายมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ หากว่าไม่มีอาซอสอยู่ในตัว และเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เราได้เห็น ไม่ว่าจะเป็น Debilitas หรือว่า Deniella ก็อาจจะเป็นโฮโมนครูสที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งพวกเขาก็อาจจะมีอาซอสอยู่ในตัว แต่มันอาจจะแตกต่างจากอาซอสที่อยู่ในตัวฟิโอนาที่เธอได้รับสืบทอดมาจากอูโก โดยที่โลเรนโซเขาเชื่อว่าในการตามหาอาซอสมันอาจจะเป็นการนำพาเขาไปสู่ชีวิตที่ชั่วนิรันดร์ได้ แต่หลังจากที่สร้างอูโกออกมา และมอบหมายหน้าที่ให้กับเขา แต่เขากลับหนีไปใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติ ซึ่งทำให้โลเรนโซต้องสร้าง Ricardo ขึ้นมา แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่เขาก็พยายามสอนวิชาต่างๆที่เขารู้ และได้ส่ง Ricardo เพื่อไปออกตามล่าอูโก และเพราะการเกิดขึ้นมาของฟิโอนาทำให้ Ricardo รู้ได้ทันทีว่าอาซอสที่อยู่ในตัวอูโกน่าจะถูกส่งต่อไปยังฟิโอนาลูกของเขา และเธอก็น่าจะเหมาะที่จะให้กำเนิดทายาทที่จะสืบต่ออาซอสผ่านการมีเพศสัมพันธ์กับตัวเขา และเมื่อฟิโอนาให้กำเนิดเด็กออกมา แผนการของโลเรนโซก็คือการย้ายจิตวิญญาณของเขาเข้าไปอยู่ในร่างของเด็กทารกที่เกิดใหม่ เพื่อการมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ การที่เขาพยายามช่วยเหลือเธอ ด้วยจดหมายที่ส่งหาฟิโอนาตลอดทาง มันก็เป็นการทำเพื่อที่จะนำทางเธอมาที่นี่ พอฟิโอนาได้ยินแบบนั้น เธอก็เริ่มวิ่งหนี และแม้ว่าจะไม่มีรถเข็นโลเรนโซก็ยังคงพยายามคลานไล่ล่าฟิโอนาจนเขาถูกล่อเข้าไปในเครื่องบดแต่ทว่าเขาก็ยังไม่ได้เสียชีวิตเขาได้คลานไปหาศพของ Ricardo เพื่อดูดกลืนอาซอสจากศพของ Ricardo ออกมาเขาได้กลับมาอยู่ในสภาพที่เป็นวัยหนุ่มพร้อมกลับความสามารถหรือวิชาต่างๆก็ได้ฟื้นกลับมาด้วยฟิโอนาต้องต่อสู้กับโรเลนโซเป็นครั้งสุดท้ายและเธอก็สามารถทำให้โรเลนโซตกลงไปในลาวาได้ในที่สุดซึ่งเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตลงง่ายๆแม้ว่าไฟจะลุกท่วมตัวแต่เขาก็ยังคงไล่ตามฟิโอนามาแต่สุดท้ายดูเหมือนว่าตัวเขานั้นก็จะถึงขีดจำกัดและค่อยๆเสียชีวิตลงอย่างช้าๆฟิโอนาได้หนีออกมาจากปราสาทได้สำเร็จและมันก็จะเป็นการนำไปสู่ฉากจบทั้งหมดของเกม ฉากจบแบบที่หนึ่งหากว่าฟิโอนาไว้ชีวิต Debilitas ในตอนที่เธอกำลังไขกุญแจออกไปจากปราสาทด้วยความที่เธอนั้นมือสั่นฮิวอี้จึงทำท่าทางเหมือนว่าจะให้กำลังใจเธอจนเธอสามารถไขประตูได้ในตอนที่กำลังจะเปิดประตูฮิวอี้ก็ได้หันไปเห่าอะไรบางอย่างข้างหลังซึ่งนั่นก็คือ Debilitas ที่ได้เปิดประตูออกมาเจอฟิโอนาแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้มีท่าทางจะเข้ามาจับตัวเธอแต่เขากลับโค้งคำนับเหมือนเป็นการขอโทษและกล่าวอำลาฟิโอนาเขาได้ไปทำงานของเขาต่อโดยที่ภายในปราสาทมันก็มีเพียงแค่เขาตัวคนเดียวเท่านั้น ฉากจบแบบที่สองเป็นฉากจบที่คล้ายกับฉากจบแบบแรกเพียงแต่ว่า Debilitas จะไม่ได้ปรากฏตัวออกมาในตอนท้ายเนื่องจากว่าเขาถูกฆ่าเสียชีวิตไปแล้วซึ่งฟิโอนาก็ยังคงหนีออกไปจากปราสาทได้พร้อมกับฮิวอี้ ฉากจบแบบที่สามฉากจบนี้จะคล้ายกับฉากจบก่อนหน้าแต่มันจะเกิดขึ้นได้ว่าเล่นเกมในรอบที่สองและหลังจากที่ไว้ชีวิต Debilitas ฟิโอนาก็สามารถเข้าไปที่บ้านของเขาได้เขาจะมอบกุญแจมาให้ดอกหนึ่งและเมื่อเอากุญแจนี้ไปเปิดห้องลับหนึ่งในห้องน้ำฟิโอนาจะได้กุญแจประตูทางออกของปราสาทจากนั้นเธอก็จะไขกุญแจออกไปทันทีและเป็นเหมือนอย่างฉากจบอื่นๆแต่ทว่าโรเลนโซที่ได้รู้ว่าฟิโอน่ากำลังจะหนีไปแล้วเขาก็ได้พยายามขอร้องไม่ให้เธอไปแต่ด้วยสภาพของเขาเขาก็ต้องล้มลงอยู่ที่ทางเข้าของปราสาท ฉากจบแบบที่สี่ฉากจบที่นับว่าเป็นฉากแบบ Bad Ending โดยระหว่างการเดินทางหากฟิโอนาทำนิสัยไม่ดีกับฮิวอี้ไม่ว่าจะเป็นการต่อว่าการทำร้ายร่างกายหรือการปล่อยให้ฮิวอี้เสียชีวิตฟิโอนาจะถูกจับตัวมาขังเอาไว้โดย Ricardo เขาได้บอกว่าเขาจะใช้อาซอสในร่างกายของเธอเพื่อให้กำเนิดเด็กขึ้นมาและด้วยความสิ้นหวังและไร้ซึ่งทางหนีฟิโอนาทำได้เพียงกรีดร้องอย่างเสียสติก่อนที่ภาพจะตัดไปเป็นตอนที่เธอได้ตั้งท้องแล้วตอนนี้ฟิโอนากลายเป็นคนที่มีจิตไม่ปกติเนื่องจากสิ่งเลวร้ายทั้งหมดที่เธอได้เจอมา จากข้อมูลบางส่วนดูเหมือนว่าเกมนี้ได้ถูกปล่อยออกมา หลังจากที่ทาง Capcom ได้ทำเกม Clock Tower ภาคที่ สาม ไปแล้ว และทีมที่มาพัฒนาเกมนี้ต่อ ก็ยังเป็นทีมเดียวกันกับที่ทำเกม Clock Tower อีกด้วยทำให้เราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องราว ฉากหลัง ผู้ไล่ล่า อาการตื่นตระหนก และการตายแบบที่ไม่คาดคิด ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงเกมในซีรีส์ Clock Tower กันอีกแล้ว โดยที่เกมนี้ก็เคยมีข่าวลือออกมาว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็น Clock Tower ภาคที่ สี่ แต่สุดท้ายก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อเกม และนอกเหนือจากเกม Clock Tower หลายคนก็อาจจะนึกถึงเกมที่ให้อารมณ์คล้ายคลึงกันอย่าง Rule of Rose ซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำวิดีโอเนื้อเรื่องของเกมเกมนั้นไป ผมก็เลยอยากจะเคลียร์เกมสยองขวัญอื่นๆที่เหลืออยู่บนเครื่อง PlayStation สอง ก่อนที่จะไปเริ่มทำซีรีส์เกมอย่าง Silent Hill หรือว่าจะเป็นเกมสยองขวัญอื่นๆที่อยู่บนเครื่อง PlayStation หนึ่ง และ PlayStation สาม ส่วนเกมหลักจริงๆอย่าง Clock Tower ก็คาดว่าน่าจะมีวิดีโอตามออกมาอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่อง รวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Haunting Ground ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ